สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศทางสำหรับภาคใต้ของตะวันออกประจำวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เราก็มาแลกกันนะว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีสภาพอากาศเป็นผืนมั่งนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็เห็นมวลอากาศเย็นนะครับปกคลุมอยู่ทางด้านประเทศจีนตอนกลางนะครับแล้วก็มีพายุไต้ฝุ่นนะครับฟุงวงนะครับตอนนี้ได้เคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทางด้านทะเลจีนใต้แล้วนะครับพายุตัวนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับสำหรับภาคใต้บ้านเรานะครับยังคงได้รับอิทธิพลจากตัวลมตะวันตกนะครับที่พัดปกคลุมในพื้นที่ทะเลอันดามันและก็ภาคใต้นะครับ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมช่วงเช้าวันนี้นะครับกลุ่มเมฆในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยยังมีค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ส่วนสำหรับกลุ่มฝนจากผลการตรวจอากาศเรดาร์ชุมพรนะครับตรวจไม่พบกลุ่มฝนนะครับสำหรับในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศเรดาร์หาดใหญ่นะครับเห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางปกคลุมอยู่ทางด้านจังหวัดตรังและก็สตูลนะครับแล้วก็บริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียตอนบนนะครับก็มีโอกาสจะเกินเข้ามาทางด้านซีกฝั่งตะวันตกของจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาได้นะครับในช่วงเวลาต่อไปนะครับ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่าวัดได้ 35.4 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพร ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 22.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ รายงานปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7หัวเช้าของเมื่อวาน ถึงที่7หัวเช้าของวันนี้นะครับก็มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับสงขลาและก็ยะลานะครับ แล้วส่วนปริมาณเนี่ยจะมีอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ แล้วก็ฝนที่มากที่สุดเมื่อวานนี้นะครับอยู่ที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดได้ 24.0 มิลลิเมตรนะครับ มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนได้หลายพื้นที่นะครับเกณฑ์กระจายฝนโดยภาพรวมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40ของพื้นที่นะครับแล้วส่วนแต่ละจังหวัดเนี่ยตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40ของพื้นที่นะครับโดยฝนส่วนใหญ่เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงเวลา บ่ายถึงหัวค่ำนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ช่วงของ 32-34 องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงวันนี้เนี่ยเขาก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนต้องระวังอันตรายที่มาจาก ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับยังคงเป็นลม ตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นทะเลเนี่ยห่างฝั่งออกไปสูงได้ประมาณ1เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาคุมเนี่ยสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงถ้าเห็นกลุ่มฝน ก่อตัวขึ้นนะครับก็ให้หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับ สำหรับคาดหมายสภาวะอากาศ7วันข้างหน้านะครับระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับในพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกตอนบนเนี่ยในช่วงตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 13 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับแล้วฝนจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60% ของพื้นที่แล้วมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วยนะครับ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีฝนในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับและหลังวันที่ 14 เป็นต้นไปเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่แล้วมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน